กระจกนิรภัยค่ะ
อุ้ยแป๊บ
ผ้านวมได้เลยนะ
พี่แม่สวัสดีค่ะ
เอ้ยว่าไงสวัสดีค่ะ
วันนี้เหมือนเดิมหนูมีเรื่องมารบกวนพี่แหม่มอีกแล้ว
เหมือนเดิมอะไรอีกอะเหมือนเดิมอะไรอีกอะ
คือตอนเนี้ยหน้าฝน ฝนตกพรำๆทุกวันเลย
แล้ว
แล้ว เสื้อผ้า ซักยัง
อย่าร้องอย่าร้องทำไมนะ
เสื้อผ้าหนูเนี่ยพี่ คือหนูน่าจะมีปัญหาไม่กับเสื้อผ้าก็กับเครื่องซักผ้า เพราะที่บ้านอ่ะ ตอนเนี้ยพัฒนาขึ้นแล้วจากซักมือเป็นสองถัง
เป็นสองถัง
แต่
แต่
มันซักได้นะ
ทำได้
แต่มันไม่แห้ง
เอ้าทำไมไม่แห้งพี่ว่าเครื่องปั่นพังซะแล้วล่ะพังแล้วมั้งนั่นน่ะ
ไม่รู้ ก็เลยจะมาขอความช่วยเหลือจากพี่แหม่ม
ตายละ โอ้ยตายตายตายพังบ่อยแท้มาเดี๋ยวพี่พาไปเครื่องซักผ้าร้านเรามีเยอะแยะ
โอ้
มาเลยเดี๋ยวพี่
ไปเลย
ไปดู
ตัวนี้เลยเหรอ
เลยใช่เห็นไหม แข็งแรงทนทาน
ใช้มือไม่แตกถ้าใช้ค้อนแตกไหม
ฟังจากเสียง โอ้ยกระจกนิรภัยค่ะ
อุ้ยแป๊บหนึ่งแนะนำตัวเองกันก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะ ค่ะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy นะคะจิรพรนะคะ
Power Buy นี่ชิชนกค่ะ
ค่ะของเราอยู่ที่สาขาเซ็นทรัลลำปางนะคะ วันนี้ค่ะน้องฟิล์มมาปรึกษาอีกแล้วซื้ออะไรไปก็พังไม่เข้าใจ นี่เลยและช่วงนี้หน้าฝนไม่มีไม่ได้นะน้องเอ๋ย
ใช่ค่ะ
นะเสื้อผ้านี่คือสำคัญมากเลยนะนี่เลยก็เลยจะมาแนะนำค่ะว่ามีเครื่องซักผ้านี่
อืม ตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
แบรนด์ชั้นนำนะคะแบรนด์SAMSUNGรุ่นนี้ค่ะรุ่นนี้เลยเป็นกระจกนิรภัยนะตัวนี้สามารถ ซักชุดธรรมดาได้แล้วก็ยังสามารถซักผ้านวมได้อีกด้วยเพราะว่าอะไร
อืม
18 กิโลค่ะซักผ้านวมได้เลยนะก็จะเป็นเครื่องซักผ้านะคะรุ่น WA18 นะคะ CG 6886 นี่
โอ้
18 กิโลเลยนะตัวนี้นะนี่เลยมาพร้อมกับนวัตกรรมแบบเลิศๆเลยของทางSAMSUNGเขานะคะตัวนี้นะนี่เลยค่ะ นะนี่เลยอยากจะให้เห็นข้างในนี่เนาะตัวนี้จะเป็นในส่วนของนี่ค่ะช่องใส่แฟบหรือว่าน้ำยาไม่ใช่
ช่องระบายอากาศ
นี่เลยไอตัวเนี้ยมีไว้ทำไม
เอาถอดได้ด้วย
มีไว้ทำไมใช่ ตัวนี้ถอดได้ด้วย อันเนี้ยมันจะเป็นช่องใส่แฟบนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นตัวช่วยเวลาเราใส่แฟบเข้าไป ถ้าไม่มีตัวนี้นะ
ตี
เอาไว้ตีไม่ให้แฟบมันจับตัวกันเป็นก้อน
อ๋อ
ตัวนี้นะ นี่เลยบอกเลยว่ามันดีมากๆเลยนะคะสำหรับตัวละลายแฟบนะคะ
โอ้เขาเรียกว่าตัวละลายแฟบ
ใช่ตัวละลายแฟบเนาะแล้วก็ช่องนี้เป็นช่องใส่ส่วนของน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ และที่สำคัญนะ
อืม
ตัว SAMSUNG รุ่นนี้เขาจะมีนวัตกรรมก็คือเป็นEco Bubble Eco Bubble นี่คือจะเป็นนวัตกรรมก็คือการ
คือบับเบิ้ล
พ่นโฟมออกมา
พ่นโฟม
ใช่ มันจะเปลี่ยนจากแฟบนะ เป็นโฟมเพื่อที่จะไม่ให้ตัวแฟบอะค่ะไปจับตัวเป็นก้อนติดเสื้อผ้าของเรา สังเกตไหม ถ้าเกิดเราไม่มีตัวนี้นะ ถ้าซักอะเวลาปั่นแห้งมาแล้วเอาไปตาก สังเกตไหมคะว่ามันจะเป็นคราบๆติดกับเสื้อสีดำและอีกที่สำคัญนี่เลย
เออ
นี่ค่ะ อยากจะให้น้องฟิล์มดูตัวนี้นะ เป็นระบบ Hygiene Steam Hygiene Steam ก็คือเป็นการซักเสื้อผ้าด้วยไอน้ำตัวนี้มันจะพ่นเป็นไอน้ำออกมา
อืม
อุณหภูมิอยู่ที่ 60 องศาค่ะน้อง
อืมสะอาดหมดจดแน่นอน
ใช่ตัวนี้นะก็คือเป็นตัวถนอมใยผ้าด้วย นี่เลยนี่แล้วก็จะให้ดูตัวโปรแกรมนะ ของทาง
ค่ะ
SAMSUNG เขามีโปรแกรมเยอะแยะมากมายเลยนี่นะ ก็จะเป็นในส่วนของนี่ค่ะ มีทั้งโหมดตัวซักปกตินะ แบบซักเร็ว ตัวโหมดซักเร็วเนี่ยก็ใช้เวลาเพียง 15 นาทีเอง
อืม
เวลาน้องฟิล์มแบบรีบๆเร่งๆอะค่ะ ปรับไปที่โหมดในส่วนของ Quick Wash นะคะ ตัวนี้นะซักเร็ว 15 นาทีก็สามารถเอาไปตากได้แล้ว นะตัวนี้นะ แล้วก็สามารถ ใช้ในส่วนของซักผ้าแบบซักสะอาดพิเศษเลย
โอ้ โห
อย่าง ถ้าสมมุติว่าเสื้อผ้าสกปรกมากเลยอย่างเงี้ยเราก็ใช้ในส่วนของโหมดนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นโหมดในส่วนของตัวถนอมผ้าก็ได้
อืม
นะ มีหลายโปรแกรมเลยจะซักผ้าปูก็ได้ อย่างที่บอกตอนแรกเห็นไหมผ้าปูผ้านวมนี่เลยใช้โหมดตัวนี้เลยนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของการล้างถังนะล้างถังปั่นหมาดตัวนี้นะคะ ล้างถังซักได้หมดเลยสามารถเลือกเป็นหมวดหมู่ได้ และที่สำคัญนะ ตัวนี้สามารถใช้ฟังก์ชัน SmartThings ได้ เห็นไหมว่ามันแบบเลิศนะน้องเนี่ย
เท่าไหร่นะ
เหมาะกับการซื้อเป็นอย่างยิ่งค่ะ
18 กิโล
18 กิโลจ้ะ
แต่จริงๆแล้วมันก็ดูหมายถึงว่าไม่ค่อยสูงเนาะจริงๆอะตามความเข้าใจอะเข้าใจว่ายิ่งกิโลเยอะอะมันจะยิ่งแบบสูงแล้วยิ่งเราเป็นคนตัวเล็กๆขนาดน่ารักน่าชัง
18 กิโล น่ารักน่าชัง
เวลาจะหยิบอะมันจะหยิบยากแต่อันเนี้ย
ยากใช่ไหมกว้างนะนี่อยากจะให้มาดูข้างใน
ได้ ได้ได้ได้จริง
เนี่ย ได้นะถึงนะเห็นไหมแขนพี่สั้นนะตัวพี่สั้นนะแต่พี่ก็แบบถึงอยู่นะน้องขา
ๆได้ได้ไม่ถึงก็หมุนหมุนเอาหมุน
ถึงอยู่นะ
นะ หมุนได้เลย แหม นี่นะคะ ก็คือตัวเนี้ยของเขาจะมีตัว เขาเรียกว่าอะไรอะกรองพวกเศษต่างๆนะคะ สองฝั่ง
เนี่ยเราสามารถถอดออกมาล้างได้ทำความสะอาดได้เห็นปะ ง่ายๆเลย
ถอดยังไงคะ
นี่ไงงัดออกมาอย่างนี้ล้างได้เลยค่ะ เห็นไหมเอ้าคุณน้องนี่ค่ะนี่ค่ะคุณน้องขานี่ค่ะนี่ค่ะนี่นะคะดึงออกมาล้างได้เลย
อุ้ยต้องเข้าใจนิดนึงคนไม่เคย
ไม่เคยใช้อัตโนมัติใช่ไหมปกติจะใช้อัตโนมือใช่ไหมคะ
ใช้ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เก็บได้ง่ายๆเลยมากต้องซื้อแล้ว นี่ไอตัวเนี้ยของเราอ่ะมีโปรโมชั่นบัตรด้วย มีโปรโมชั่นบัตรด้วย ถ้าไม่มีนะไปสมัคร
สมัยอีกแล้ว
สมัครอีกแล้วสมัครอีกแล้วบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้มันมีโปรโมชั่นลด 3% ให้กับบัตรเซ็นทรัลถ้าใครไม่มีรีบไปสมัครนะ ลดเพิ่มอีก 3% นะคะกรณีไม่เต็มนะ
แล้วตัวเนี้ยสเปคดีขนาดนี้ได้ทั้งอะไรนะ Eco Bubble ปล่อยโฟม
Eco Bubble ใช่แล้วก็ตัว Hygiene Steam
แล้วก็ Hygiene Steam ด้วย รวมไปถึง Smart Steam ใช้งานผ่านแอปมือถือ แล้วอย่างเงี้ยพี่แหม่มดีขนาดนี้ ราคาล่ะคะ
ราคาก็ต้องดีตามค่ะบอกเลยก็ต้องดีตาม
ดีนี่คือ
<laughs> ราคาปกตินะ 23,990 บาทแต่จัดโปรโมชั่นอยู่ใช่และอีกอย่าง
วิเบอร์ 5
ใช่เบอร์ 5 ค่ะเป็นประหยัดไฟเบอร์ 5 3 ดาวกันเลย
3 ดาวเลย
3 ดาวเลย
อุ้ยวันละถึง10 บาทไหมเนี่ย
และที่สำคัญนะตัวนี้นะนี่เลยประกันมอเตอร์ถึง 20 ปี
โอ
ปกติเขาให้สูงสุดแค่
้
10 ปีนะแต่บอกเลยรุ่นนี้จัดไปเลยค่ะ 20 ปี ใช้ไปเลยค่ะลูกโตลูกโตเป็นหนุ่มพอดีนี่จริง
โอ
เห็นไหมสุดยอดแล้ว
้ ก็บอกแล้วว่ายังไม่มีลูกไม่มีแฟน
โอ้ยแล้วที่อยู่ที่บ้านนั่นคือใครอ่ะ ตื่นตื่นตื่น
อ่ะ โอเคเราดับฝันกันแค่นี้
ใช่
สินค้าตัวนี้นะคะซื้อไหนได้บอกไปเลยค่ะบอกให้ทุกคนรู้ไปเลยค่ะราคาขนาดนี้ซื้อที่ไหนได้คะ
นี่เลยค่ะ
นี่เลย ค่ะตัวเอง
Power Buy นี่ค่ะเสื้ออะไรคะ Power Buy ทุกสาขาเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดมันจะมีหลายช่องทางนะไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือออนไลน์ได้หมดเลยทักมาที่ Facebook นะคะหรือว่า LINE ของสาขาก็ได้นะคะหรือว่า
ขึ้นตรงนี้
www.powerbuy.co.th ใช่หรือถ้าไม่สะดวกเลยค่ะเอาโทรศัพท์ขึ้นมาจิ้มๆเลยค่ะเบอร์
นะ
1324 นะคะช็อปง่ายในกริ้งเดียวโทรเข้าไปเลยค่ะ
ฮัลโหล สั่งสินค้าหน่อย
ใช่เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ทำรายการสั่งซื้อให้ลูกค้านะคะตัวนี้จัดส่งฟรีให้น้องฟิล์มเลยนะ50 กิโลค่ะส่งฟรีไปเลย
แล้ว ถ้าบ้านหนูอยู่ประมาณแบบ51 52 กิโลอะค่ะ
โอ้ยก็คิดส่วนต่างกิโลละ10 บาทถือบัตรเครดิตรูดปื๊ดรูดปื๊ดแล้วก็กลับบ้านได้เลยค่ะไม่ต้องห่วงถึงเวลารอรับสินค้าที่บ้านได้เลย
เดี๋ยวนะบัตรเครดิตที่พี่บอกก็คือลดอีก3%จากราคานี้เหรอ
ใช่
โอ้โหไม่มีต้องรีบไปสมัครแล้ว
เลิศ เลิศไหมไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้ยืมไปเลยรูดเลยรูดปื๊ดเลย
ต้องไปแล้วล่ะทีเนี้ย
จัดเลยค่ะจัดเลยเนาะ
ต้องรีบ
ใช่แล้ว
อ่ะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะ
ใจเนาะ
ถูกใจมาก
ใจมาก โอเค ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ฝากไว้เลยนะ
สงสัยเราจะต้องวันนี้คงจะต้องรูดแล้วแหละ
ต้องรีบไปจัดแล้วสินค้ามีพร้อมบอกเลย
ใช่แล้ว
อย่าลืม มาเจอกันได้กับ Power Buy นะคะ Power Buy อะไรบอกเข้าไป
Power Buy ดีลดีโปรแรงสุดคุ้มแล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้า และสินค้าไอทีสำหรับวันนี้นะคะ จิรพร
ชิชนกค่ะ
จ้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
พาไปซื้อด้วยนะ
ไปเลยเลย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายไปเลย